ก็สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยช่อง KhnMeuxng TOY นะครับช่วงนี้ก็ ใครพอดีนะครับที่ว่า Amazon ผมแจกเป็นเค้กนะผมเป็นเค้ก ก็ ใหญ่เหมือนกันน่าจะประมาณเกือบจะ 5-6 ปอนด์นะครับผม จะเป็นเค้กแบบนี้ครับผมก็ จัดมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ ครับผมซื้อมานี่ครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าเค้กเป็นยังไงนี่ครับผมก็ เค้กสีเหลืองนะผม2ก้อนนะผมได้มานี่ ด้านในก็ จะเป็นน้ำครับผมนี่ครับซื้อมาเนี่ยครับจะเป็น ช็อกโกแลตนะครับแล้วก็เป็นนมสดนะผมด้านใน นี่ เลย โอเคเดี๋ยวเราไป มาแกะดูตัวนี้กันดีกว่านะครับโอเคผมเดี๋ยวจะอธิบายแล้วกันนะครับถ้าใครได้ติดตามช่วงนี้เราในร้าน Amazon นะครับผมคือถ้าเรานะผมซื้อนะครับผมสินค้า น้ำนะผมทั้งหมด2แก้วนะครับเราสามารถแลกรับนะครับเป็นเค้กนะผมเนี่ยครับ1ก้อนแบบนี้เลยนะครับผม นี่ผมก็ จัดมาทั้งหมด4แก้วนะครับตอนแรกเนี่ยซื้อมา เพียงแค่2แก้วนะครับ1ลายถามพนักงานพนักงานบอกว่ามีแค่1ลายเองครับพอตกเย็นนะผมได้เข้าไปอีกทีหนึ่งพนักงานบอกว่า มันมีทั้งหมด2ลายก็เลยจัดลงทั้งหมด วันนี้ก็ปาเข้าไป4แก้วนะผมกินกันจนอิ่มแน่นอนครับผมนี่เดี๋ยวมาแกะดูตัวลายด้านในดีกว่านะครับว่าเราได้ลายอะไรกันมาบ้างนะครับผม นี่ครับผมลายแรกครับผม นี่ ก็ ดูน่ารักดีนะครับผมเนี่ยเป็นนกแก้วนะครับผมเนี่ยถือเป็น หิมะอยู่นะครับผม อีกแก้วหนึ่ง แกะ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  นี่ครับ ส่วนอันนี้จะเป็น นกแก้วนะครับผม ใส่หมวกนะครับผมนี่เป็นหมวกคริสต์มาสนะครับนี่ก็น่ารักดีครับผมเนี่ย2แก้ว ก็ กล่องเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่นะครับผมคือถ้าเราเอาไปใส่เค้กเนี่ย คือจะเป็นเค้กขนาดชิ้นแบบชิ้นเดียวนะครับคือแบบใส่ได้สบายเลยนะผมเพราะว่าเค้กเนี่ยต้องเล็กกว่านี้แน่นอนนะครับเนี่ยดูขนาดนะครับ เนี่ยเทียบกับมือ เทียบกับแก้วร้อน นี่ เทียบกับอะไรดีครับ ไม่ต้องเทียบแล้วผมจะวัดให้ดูแล้วกันนะครับผมนี่ครับความยาว ก็นี่เลยครับผมตามที่เห็น14เซนนะครับผมเกือบ6นิ้วนะครับนี่ครับ ความกว้างด้านนี้ก็11เซนนะครับส่วนความสูงนะครับอยู่ที่8เซนนะครับก็ใหญ่เหมือนกันนะครับผม สีผมได้มาเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็ โอ้ยคือ อันเนี้ยคือก่อนหน้าเนี่ยถ้าเป็นวันจันทร์นะผมมันจะเป็นสีแดงซึ่งอันนั้นน่ะผมไม่ทันได้เก็บนะครับ ว่าจะไปซื้อตอนเย็นพอตอนเย็นปุ๊บของหมดครับผมก็เลยวันเนี้ยวันอังคารนะก็เลยจัดมานะผมสีเหลืองนี่ ก็สีเหลืองนะครับผมจะมีทั้งหมด2ลายนะครับนี่ที่ได้เห็นนะครับผมก็ เดี๋ยวอีกวันหนึ่งเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสีฟ้ามั้งครับวันพรุ่งนี้นะครับผมคือวันอังคารสีวันพุธสีฟ้า วันพฤหัสเนี่ยน่าจะเป็นสีเขียว อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าหรือว่าวันพุธสีเขียวนั้นสีฟ้าจะสลับกันเดี๋ยวไว้ติดตามชมในคลิปถัดไปแล้วกันจะเป็นสีอะไรนั้นมารอติดตามชมครับ นี่ ประมาณนี้เลยครับผมแล้วก็ลายด้านหลัง ก็จะ เห็นไหมครับผมมันจะมีลวดลายนะครับด้านหลังก็จะแตกต่างกันนะครับนี่เราสามารถ ถ้าเก็บครบทุกลายนะผมเอามาต่อกันเนี่ยน่าจะสวยนะครับผม นี่ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับผม ใครนะครับผมที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับอาจจะไม่ทันนะครับสำหรับสีเหลืองที่ขายวันนี้วันอังคารแต่ว่า ผมได้สอบถามไปทางพนักงานนะครับบอกว่าถ้าวันอังคารเนี่ยของมันเหลือ สีเหลืองเหลือนะครับผมก็จะยกไปอาทิตย์ถัดไปนะครับคือเราต้องไปตามหาในวันอังคารของอาทิตย์ถัดไปนะครับผมแต่คิดว่าเนี่ยน่าจะ ให้เลยครับสุดๆเนี่ยน่าจะประมาณ2อาทิตย์นะเพราะว่าอย่างสาขาที่ผมไปเนี่ยคือของเนี่ยวันเนี่ยประมาณตอน6โมงกว่าตีไป5โมงนะคือเหลือประมาณ5ชิ้นเองนะผมสำหรับสีเหลือง ก็ แต่สีแดงเนี่ยเมื่อวานเนี่ยคือแบบ ขนาดผมไปตอน คือตอนเช้าเนี่ยมันมีแต่ประมาณ3โมงเนี่ยผมจะไปซื้อของหมด คือสีแดงเนี่ยคนซื้อเยอะกว่าสีเหลืองเลยครับโอเค ก็ ไปตามหากันนะครับยังไงเนี่ยผมแนะนำนะถ้าใครเก็บเนี่ยผมแนะนำให้เก็บให้ครบทุกแบบนะครับแล้วเราทำมาเป็นเค้กเนี่ยเป็นปอนด์ใหญ่ๆเนี่ยมันจะดูสวยงามเลยนะครับผมโอเคก็ ใครมีคำถามก็มาถามได้ใต้คอมเมนต์นะผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ผมก็ไว้ติดตามคลิปถัดไปนะครับวันถัดไปนะครับมาลุ้นครับผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวนะผมก็ มาลุ้นกันอีกทีแล้วกันนะครับในคลิปถัดไปไปแล้วครับผมไปเจอกันครับสวัสดีครับ